ครับพี่น้อง งานนี้ต้องเรียกว่าเรือแตกของจริง ใครที่คิดว่าศึกชายแดนจบแล้วทุกอย่างจะจบ คิดผิดถนัดครับ เพราะศึกที่น่ากลัวกว่ากำลังปะทุขึ้นกลางกรุงพนมเปญล่าสุดคนกัมพูชาทนไม่ไหว แฉกันเองแล้วครับ ส่งพิกัดแหล่งสแกมเมอร์และบ่อนพนัน สิบแปด แห่งในไพลินมาให้ไทยแบบถวายพาน แถมไทยยังไปเจอใบเสร็จชิ้นสำคัญ คือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ใหม่เอี่ยมอ่อง ที่วางดักรอฆ่าคนไทย งานนี้ฮุนเซนดิ้นพล่านครับ เพราะหลักฐานมันมัดตัวจนดิ้นไม่หลุด ไทยเราแค่นั่งยิ้ม จิบชา แล้วเก็บหลักฐานพวกนี้ไปเช็คบิลในเวทีโลก เบื้องลึกความพินาศที่คนในบ้านเขาเปิดประตูให้ไทยเข้าไปจับโจรเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเพื่อนบ้านที่หลังคาบ้านรั่ว ฝาบ้านพัง และคนในบ้านยังตะโกนเรียกให้ข้างบ้านมาดูความเน่าเฟะข้างในครับ พี่น้องครับ ปกติเวลาประเทศไหนทำสงคราม คนในชาติเขาจะสามัคคีกันใช่ไหมครับ ช่วยกันปกป้องผู้นำแต่ที่กัมพูชาตอนนี้มันตรงกันข้ามเลยครับ สถานการณ์ตอนนี้เปรียบเหมือนเรือที่กำลังจมครับ เครื่องยนต์คือกองทัพดับไปแล้วจากการโดนไทยถล่ม น้ำคือเศรษฐกิจกู้กำลังทะลักเข้าเรือ สิ่งที่เกิดขึ้นตามสัญชาตญาณคืออะไรครับ หนูเริ่มกระโดดหนีครับ ประชาชนและข้าราชการน้ำดีในกัมพูชา เริ่มเห็นแล้วว่าขืนอยู่กับกัปตันเรือคนนี้ คือฮุนเซน มีแต่ตายกับตาย เขาเลยเลือกที่จะหักหลังนายตัวเอง แล้วหันมาส่งข้อมูลให้ไทยครับ เพราะเขาเชื่อว่าไทยคือทางรอดเดียวที่จะเข้ามากวาดล้างสิ่งสกปรกพวกนี้ได้ มาดูเรื่องแรกที่พีคที่สุด ผังลับไพลินครับ อยู่ดีๆก็มีข้อมูลหลุดออกมาว่อนเน็ต ระบุพิกัดชัดเจนของตึกสแกมเมอร์และบ่อนพนันออนไลน์จำนวนถึง สิบแปด แห่งในจังหวัดไพลิน ไม่ใช่แค่พิกัดนะครับ แต่ระบุยันชื่อเจ้าของว่ามีข้าราชการระดับสูงคนไหนหนุนหลังบ้าง โอ้โห ข้อมูลลึกระดับนี้ ชาวบ้านตาสีตาสาหาไม่ได้หรอกครับ มันต้องมาจากคนในที่ทนไม่ไหวแล้ว เขาเกลียดพวกจีนเทาพวกนี้ยิ่งกว่ากลัวฮุนเซนครับ เพราะพวกนี้มันสร้างความเดือดร้อน ดูดเงินคนในชาติทำลายสังคม การที่เขาส่งข้อมูลให้ไทย มันแปลว่าเขาไว้ใจกองทัพไทยมากกว่ารัฐบาลตัวเองครับ เขาอยากให้เราเข้าไป clean up หรือทำความสะอาดบ้านให้เขา นี่คือความล้มเหลวของฮุนเซนที่น่าอายที่สุดครับ ผมขอขยี้เรื่องผังลับไพลินอีกนิดครับ ข้อมูลนี้มันละเอียดเกินไป มันระบุพิกัด จี พี เอส ระบุชื่อตึก ระบุแม้กระทั่งว่าตึกไหนทำเว็บพนัน ตึกไหนทำคอลเซ็นเตอร์ ข้อมูลระดับนี้ชาวบ้านทั่วไปไม่มีทางรู้ครับ แหล่งข่าววงในยืนยันว่ามันหลุดมาจากข้าราชการกัมพูชาสายดี และคู่แข่งทางธุรกิจของกลุ่มทุนสีเทาเองครับ พวกเขาเห็นเรือกำลังจม เลยแย่งกันส่งข้อมูลให้ไทย เพื่อหวังจะเอาตัวรอด หรือหวังให้ไทยช่วยทำลายคู่แข่ง นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าระบบอุปถัมภ์ของฮุนเซน พังทลายลงแล้ว คนกันเองหักหลังกันเองเพื่อความอยู่รอดครับ ต่อมาครับหลักฐานชิ้นนี้สำคัญมากในทางกฎหมายระหว่างประเทศ นั่นคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง ครับ ตอนที่ทหารไทยบุกยึดพื้นที่ได้ เราไม่ได้แค่ไปปักธงนะครับ แต่เราไปเจอไอ้เจ้าระเบิดพวกนี้วางเรียงเป็นตับ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ มันเป็นของใหม่เอี่ยม ไม่ใช่ระเบิดเก่าสมัยสงครามเย็นนะครับ แต่เพิ่งแกะกล่องมาวางดักคนไทยเลย นี่แหละครับคือใบเสร็จที่มัดตัวว่ากัมพูชาไม่มีเจตนาสันติมาตั้งแต่ต้น ปากบอกอยากเจรจา แต่มือวางระเบิด ไทยเราถ่ายรูปถ่ายคลิปเก็บกู้มาเป็นหลักฐานหมดแล้วครับ เอาไปกางบนโต๊ะ จี บี ซี ถามคำเดียวเลยว่า ถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมมีของพวกนี้ ฮุนเซนตอบไม่ได้หรอกครับ เพราะมันคาหนังคาเขา นี่คือเหตุผลที่เราต้องบังคับให้มีเงื่อนไขกู้ระเบิดในสัญญาไงครับ เรื่องทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง นี่ในทางทหารการวางระเบิดชนิดนี้คือการหวังผลสังหารแบบไม่เลือกหน้าครับ และการที่ไทยไปเจอของใหม่เอี่ยมที่เพิ่งแกะกล่องวางดักไว้ตามแนวป่า ทั้งที่ปากบอกเปล่าๆว่าอยากเป็นมิตร มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ากัมพูชาหน้าไหว้หลังหลอกครับ ไทยเราเก็บกู้มาโชว์สื่อทั่วโลก เพื่อประจานให้เห็นว่านี่ไงครับ มิตรภาพแบบกัมพูชา คือเอาระเบิดมาวางดักขาเพื่อนบ้าน เจอหลักฐานชิ้นนี้เข้าไป ทูตกัมพูชาในเวทีโลกถึงกับไปไม่เป็นครับ หันไปดูสถานการณ์ในกรุงพนมเปญบ้างครับ เละเทะครับ ตอนนี้การสั่งการของรัฐบาลฮุนเซนเหมือนคนเมาหมัด กระทรวงการต่างประเทศรีบบินไปหาหวังอี้ที่จีน หวังจะให้พี่ใหญ่ช่วยดึงเกม แต่หน้างานที่ชายแดน ทหารยกธงขาวยอมแพ้ไทยไปแล้ว มือซ้ายไม่รู้ว่ามือขวาทำอะไร ฝ่ายการทูตจะยื้อ แต่ฝ่ายทหารจะยอม นี่คืออาการของรัฐล้ม เหลวครับฮุนเซนคุมลูกน้องไม่อยู่แล้ว ต่างคนต่างเอาตัวรอด ต่างคนต่างแย่งอำนาจ กลุ่มอำนาจเก่าเริ่มโทษกันเอง ความแตกแยกนี้แหละครับ ที่จะทำให้ระบอบฮุนเซนพังเร็วกว่าที่คิด ผลพวงจากการแฉข้อมูลทำให้ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์จีนเทาหนีตายครับ ที่ไพลินและสีหนุวิล บรรดาบอสจีนเทาที่เคยกร่าง ตอนนี้เก็บข้าวของขนเงินสดใส่กระเป๋า เตรียมหนีออกนอกประเทศกันจ้าละหวั่น เพราะเขารู้ว่าเมื่อไทยได้พิกัดแล้ว อีกไม่นาน เอฟ สิบหก หรือหน่วยรบพิเศษอาจจะไปเยี่ยมเยียน หรืออย่างน้อยที่สุด ไทยก็จะกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาต้องปราบปรามเศรษฐกิจใต้ดินที่เคยหล่อเลี้ยงระบอบฮุนเซนกำลังจะแห้งเหือดครับ แล้วถามว่าจีนช่วยไหม เงียบครับ แถมมีข่าววงในว่าจีนชอบใจด้วยซ้ำ เพราะไอ้บ่อน สิบแปด แห่งที่โดนแฉเนี่ย มันดูดเงินคนจีนแผ่นดินใหญ่ไปมหาศาล จีนพยายามบีบให้ฮุนเซนปราบมานานแล้ว แต่ฮุนเซนทำเป็นหูทวนลม พอไทยลุกขึ้นมาเล่นบทโหด กวาดล้างพวกนี้ให้ จีนก็เลยนั่งกระดิกเท้าจิบชา ดูไทยทำงานแทนครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ายืมมือไทยฆ่าสแกมเมอร์ ฮุนเซนโดนทิ้งอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วไทยเราอยู่ตรงไหนในสมการนี้ เราคือผู้คุมกฎหรือ the sheriff คนใหม่ของย่านนี้ครับ จากหลักฐานทั้งหมด ทั้งเรื่องสแกมเมอร์ ทั้งเรื่องระเบิด มันทำให้ไทยมีความชอบธรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะตั้งเงื่อนไขเข้มงวด เราบอกชาวโลกว่า ดูสิครับ เพื่อนบ้านเราทำตัวแบบนี้ เราต้องจัดการ นานาชาติไม่ว่าจะเป็นอเมริกา จีน หรืออาเซียน เขาเห็นหลักฐานแล้ว เขาก็ต้องยอมรับครับว่าไทยทำถูกแล้ว เราไม่ได้รุกราน แต่เรากำลังจัดระเบียบ เรากำลังกวาดล้างอาชญากรรมที่ทำร้ายคนทั้งโลก ไทยเราหล่อมากครับในบทบาทนี้ สุดท้ายคือสภาพจิตใจของฮุนเซน ตอนนี้เขาอยู่ในภาวะพารานอยา คือหวาดระแวงขั้นสุดครับ เขาไม่รู้เลยว่าคนใกล้ตัวคนไหนจะเป็นรายต่อไปที่เอาข้อมูลมาแฉให้ไทย ทุกเอกสารที่วางบนโต๊ะ ทุกคำสั่งที่เซ็น เขาต้องระแวงว่ามันจะหลุดไปถึงมือกองทัพไทยไหม สภาพผู้นำที่หวาดระแวงเงาตัวเองแบบนี้ บริหารประเทศไม่ได้หรอกครับ กัมพูชากำลังนับถอยหลังสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะผู้นำจิตตกจนคุมเกมไม่อยู่แล้วครับ สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับ กระสุนปืนใหญ่ไทยอาจจะหยุดยิงแล้ว แต่กระสุนความจริงกำลังจะถล่มฮุนเซนต่อครับ การแฉจากคนในคือจุดจบที่เจ็บปวดที่สุดของเผด็จการ เพราะมันทำลายความศรัทธาและความกลัวที่ประชาชนมีต่อผู้นำ ฮุนเซนอาจจะรอดจาก เอฟ สิบหก ของไทย แต่เขาจะไม่รอดจากหลักฐานที่คนของเขาเองเอามาประเคนให้ไทยครับ เตรียมดูฉากจบของหนังเรื่องนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณคนไทยทุกคนที่เป็นหูเป็นตา และขอบคุณหน่วยข่าวกรองที่ทำงานอย่างหนัก วันนี้เราพิสูจน์แล้วว่า ความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ขอบคุณครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง สัญญาณเรือแตก คนกัมพูชาแฉพิกัดสแกมและบ่อนพนันในไพลินให้ไทย หวังให้ไทยไปปราบ สอง ใบเสร็จสีฟ้า ไทยยึดระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ใหม่เอี่ยม เป็นหลักฐานมัดตัวว่ากัมพูชาจ้องทำร้ายไทย สาม ไร้เอกภาพ รัฐบาลกัมพูชาสับสน ทหารยอมแพ้ แต่การทูตจะยื้อ สะท้อนสภาวะรัฐล้มเหลว สี่ ผู้คุมกฎ ไทยใช้หลักฐานสร้างความชอบธรรมในการจัดระเบียบชายแดน ได้รับการยอมรับจากสากล ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ